วันนี้ Koy My Property Pro พาทุกท่านมาที่ไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์ปิ่นเกล้า เป็นโครงการที่อยู่ใกล้กับถนนราชพฤกษ์ ตัวโครงการเองอยู่บนถนนหลวงชนบทนนทบุรี สามศูนย์สามเก้า การเดินทางสามารถเดินทางได้ถึง ห้า เส้นทางเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนราชพฤกษ์ ถนนกาญจนาภิเษก ถนนบรมราชชนนี ถนนนครอินทร์ และก็ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง พอเราเข้ามาในโครงการในส่วนของ Guest Area ถนนเมนจะกว้างถึง สิบหก เมตร รถยนต์สามารถขับเข้าออกได้อย่างสะดวกสบาย แนวรั้วก็ตกแต่งสวนและก็ลงต้นไม้พันธุ์ใหญ่เพื่อความร่มรื่นสำหรับผู้อยู่อาศัยนะคะ สำหรับบ้านหลังที่เราพามารีวิวในวันนี้จะตั้งอยู่ที่ซอย สิบหก ของโครงการนะคะ เข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ ความกว้างของถนนซอยจะอยู่ที่ เก้า เมตร แล้วก็ร่มรื่นไปด้วยสวนหย่อม ยาวตลอดแนวของหน้าบ้านเลยทีเดียวค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือบ้านหลังที่เราพามารีวิวในวันนี้ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ สามสิบแปดจุดแปด ตารางวาค่ะ วันนี้นะคะก้อยพาทุกท่านมาที่โครงการไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าค่ะ พามาชมบ้านสวยอีกหนึ่งหลังที่อยู่บนเนื้อที่ สามสิบแปดจุดแปด ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ถึง สอง คันเลยนะคะ เดี๋ยวก้อยพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศภายในบ้านกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ เชิญค่ะ และนี่ก็คือบ้านหลังที่เราพามารีวิวในวันนี้นะคะแบบบ้านเป็นแบบ HIDEAWay เป็นบ้านแฝดบนเนื้อที่ สามสิบแปดจุดแปด ตารางวา สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะติดตั้งประตูรั้วเหล็กรางเลื่อน แล้วก็ถังขยะฝังกำแพง จะมีกล่องจดหมายให้ด้วย พร้อมกิ่งไร้สาย แล้วก็ไฟกิ่งให้ค่ะ เมื่อเราเข้ามาภายในบริเวณบ้าน โซนแรกที่เราจะเจอก็คือบริเวณของที่จอดรถ สามารถจอดรถได้สองคันค่ะแล้วก็จะมีการปูพื้นเป็นพื้นซีเมนต์ไว้ให้เรียบร้อย ในส่วนของฝั่งซ้ายมือนี้นะคะ เดินเชื่อมต่อไปยังบริเวณของโซนซักล้าง แล้วก็บริเวณประตูห้องครัวเข้าด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ พื้นที่บริเวณนี้ก็จะมีถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ไว้ให้ แล้วก็สามารถที่จะตากผ้าบริเวณพื้นที่หลังบ้านได้แบบสบายๆเลยนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ แบบบ้านจะเป็นแบบ HIDEAWay เป็นบ้านแฝดสองชั้น พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร เนื้อที่บ้านอยู่ที่ สามสิบแปดจุดแปด ตารางวา ขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มีห้องพักผ่อนให้ด้วย พร้อมที่จอดรถ สอง คันค่ะ จะเห็นได้ว่าบริเวณทางเดินจะตกแต่งแผ่นหินทำทางเดิน รวมถึงลงต้นไม้ขนาดใหญ่ และก็ไม้ประดับไว้ให้นะคะ ทำให้ได้บรรยากาศที่ร่มรื่นและก็สดชื่นเลยทีเดียวค่ะ มาถึงประตูทางเข้าหลักเป็นกระจกสีเขียวตัดแสง กรอบอลูมิเนียมสีดำขนาด สองคูณสอง เมตร มีชานพักด้านหน้ายกพื้นสูง ยี่สิบ เซนติเมตร ปูพื้นกระเบื้องเซรามิกสีดำตัดขอบทรายล้าง เปิดประตูเข้ามาภายในบ้าน ความสูงของเพดานจะสูงอยู่ที่ สองจุดหก เมตร ไฟภายในบ้านจะเป็นแบบดาวไลท์ พื้นบ้านชั้นล่างจะปูด้วยหินแกรนิโตสีครีม สำหรับพื้นที่ส่วนแรกจะเป็นมุมรับแขก มุมนั่งเล่น มุมพักผ่อน และก็นั่งดูทีวี ในส่วนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นมุมรับประทานอาหารอยู่ด้านในสุด ตรงนี้นะคะจะติดกับโถงบันไดและก็ห้องน้ำ พร้อมทั้งครัวไทยในบ้านค่ะ มาถึงส่วนของที่เป็นห้องครัวไทยในบ้าน จะมีการกั้นประตูกระจกบานสไลด์ กรอบอลูมิเนียมสีดำ ปิดมิดชิดให้เป็นสัดส่วน ป้องกันกลิ่นออกมารบกวนในส่วนพักผ่อนด้านนอกค่ะ ครัวก็จะมีการทำเคาน์เตอร์ built-in ไว้เรียบร้อย top เป็นหินแกรนิต แล้วก็มีซิงค์ล้างจาน รวมถึงสามารถที่จะเปิดหน้าต่างตรงนี้ให้ถ่ายเท ทำให้ไม่มีความอับชื้นนะคะ ด้านบนก็จะเป็นตู้เก็บของ รวมถึงมีเตาไฟฟ้า แล้วก็ฮูดดูดควันให้ด้วยค่ะ บริเวณนี้จะเป็นประตูทางออกไปยังบริเวณโซนซักล้างด้านข้าง และก็ด้านหลังบ้านนะคะ โซนต่อมานะคะก็คือโซนของห้องน้ำอยู่บริเวณระหว่างห้องครัวกับบันได เปิดประตูเข้ามาก็จะมีโถสุขภัณฑ์ พร้อมทั้งโซนอาบน้ำจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อย ตรงนี้จะมีหน้าต่างเป็นบานกระทุ้งเพื่อเปิดให้ระบายความชื้นได้เลยค่ะ บริเวณพื้นที่ของอ่างล้างหน้าจะมีกระจกเงาบานใหญ่ให้ แต่ว่าจะไม่มีตู้เก็บของด้านล่างนะคะ เราก็สามารถที่จะทำเพิ่มเติมได้ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือพื้นที่ของชั้นหนึ่ง ทีนี้เราจะขึ้นไปดูบริเวณชั้นสองกันค่ะ ในส่วนของชั้นสองจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เริ่มจากบันไดทางขึ้นเลยดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะ บันไดจะปูด้วยพื้นไม้ ราวจับบันไดจะทาด้วยสีดำนะคะ พอเราเดินขึ้นมาบริเวณบันไดมาถึงชานพัก ตรงนี้นะคะจะมีโคมไฟส่องสว่างให้หนึ่งดวง ด้านซ้ายกับด้านขวาก็จะเป็นบานหน้าต่างขนาดใหญ่ พร้อมทั้งติดตั้งม่านมูลี่ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ มาเริ่มจากห้องนอนแรกบริเวณฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอกับห้องนอนใหญ่ พื้นปูด้วยพื้นไม้ลามิเนต มีการติดตั้งแอร์ให้หนึ่งตัว พร้อมทั้งติดตั้งผ้าม่านให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนที่อยู่โซนด้านหน้าของบ้าน สามารถที่จะเปิดรับวิวธรรมชาติด้านนอก และก็มองเห็นถนนหน้าบ้านได้ เห็นต้นไม้สีเขียว เทควิวธรรมชาติตรงนี้ได้ค่ะ ในส่วนของห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในตัวให้ด้วยนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ ห้องน้ำจะตกแต่งด้วยกระเบื้องโทนขาวดำ ดูเรียบหรู จัดฟังก์ชันออกมาได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว สุขภัณฑ์ในห้องน้ำจะเป็นของคอตโต้ อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนแห้งก็จะมีการติดตั้งอ่างล้างหน้าสีขาว พร้อมราวแขวนผ้า ตรงนี้นะคะ ผนังจะติดกระจกสองหน้าบานใหญ่ เพิ่มมิติให้ห้องน้ำดูกว้างขึ้น จุดเด่นของโครงการนี้ก็คือเน้นความโปร่งโล่ง ติดกับเตียงนอนก็จะมีหน้าต่างกระจกบานเลื่อนและก็บานกระทุ้ง เข้ามุมให้แบบนี้เลยนะคะ ช่วงเวลากลางวันเป็นเวลาที่เปิดรับแสงอ่อนๆ ช่วยให้ประหยัดพลังงาน แทบจะไม่ต้องเปิดไฟฟ้ากันเลยทีเดียวค่ะ ออกมาจากห้อง Master Bedroom เราไปต่อกันที่ห้องนอน สอง และก็ห้องนอน สาม ฝั่งมุมมองด้านหลังบ้านกันนะคะ เรามาเริ่มกันจากห้องนอนที่สอง ซึ่งติดกับบริเวณของโถงบันไดนะคะ พื้นจะปูด้วยพื้นไม้ลามิเนต มีแอร์ให้หนึ่งตัว แล้วก็มีการติดตั้งผ้าม่านให้เรียบร้อย จะมีหน้าต่างกระจกบานเลื่อน กรอบอลูมิเนียมสีดำ ขนาด หนึ่งจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดสอง เมตรให้หนึ่งบานด้วยค่ะ ถัดจากบริเวณห้องนอนที่สอง ก็จะไปสู่ห้องนอนที่สามกันค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ ก็จะปูด้วยพื้นไม้ลามิเนตเช่นกัน มีแอร์ติดตั้งให้ด้วยหนึ่งตัว พร้อมทั้งติดตั้งผ้าม่านไว้ให้นะคะ แต่บ้านหลังนี้นะคะ ตอนนี้ใช้เป็นที่เก็บของไว้ก่อน ส่วนนี้เราสามารถจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงาน หรือว่าห้องแต่งตัวก็ได้ค่ะ ทีนี้มายังส่วนของห้องน้ำที่ใช้แชร์ร่วมกันระหว่างห้องนอนสองกับห้องนอนสามนะคะ ห้องน้ำจะเป็นแบบหน้าแคบแต่ว่าลึก ฟังก์ชันห้องน้ำจะแยกส่วนแห้งส่วนเปียก มีหน้าต่างบานกระทุ้งให้หนึ่งบาน สุขภัณฑ์ก็จะเป็นของคอตโต้ทั้งหมดค่ะ ไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าถือว่าเป็นทำเลศักยภาพในโซนราชพฤกษ์ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหารแหล่ง hangout ต่างๆ ใกล้กับ community mall อย่าง The Crystal SB ราชพฤกษ์ Home Pro Home Work Villa Market รวมถึงตลาดสดอย่าง Food Villa และก็ตลาดพระรามห้าด้วยนะคะ พร้อมทั้งอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลและก็โรงเรียนต่างๆมากมายเลยค่ะ ในส่วนของการเดินทางสามารถเข้าออกโครงการได้ถึง ห้า เส้นทาง จะออกทางราชพฤกษ์ก็ได้ หรือว่าถนนกาญจนาภิเษก ถนนบรมราชชนนี ถนนนครอินทร์ หรือว่าจากถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง ถ้าเราจะเดินทางเข้าเมืองก็สะดวกสบายใกล้กับถนนราชพฤกษ์ สามารถใช้ทางออกด้านข้างของโครงการ หลีกเลี่ยงรถติดจากซอยสวนผักได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ทุกท่านได้เยี่ยมชมบ้านหลังนี้แล้ว ถ้าท่านไหนกำลังมองหาบ้านในโซนของราชพฤกษ์ปิ่นเกล้านะคะก้อยแนะนำบ้านหลังนี้เลยค่ะ เป็นบ้านที่กำลังพอเหมาะพอเจาะกับครอบครัวที่ยังมีขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ อยู่กันประมาณ สี่ห้า ท่านได้แบบสบายๆ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถติดต่อนัดหมายก้อยเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยก้อยจะพาเข้ามาดูบรรยากาศภายในโครงการ และก็ดูบรรยากาศภายในบ้านนะคะส่วนท่านไหนกำลังมองหาเอเจนต์ที่จะฝากขายบ้านที่ดินคอนโดก็สามารถติดต่อก้อยเข้ามาได้เช่นกันค่ะก้อยจะเข้าไปวิเคราะห์ราคาและก็ทำการตลาดแบบเข้มข้นให้นะคะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามก้อย My Property Pro ด้วยนะคะก้อยจะพาทุกท่านไปเลือกชมทรัพย์สวยๆแบบนี้ก่อนใครค่ะ แล้วเรามาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ